โอ้สุดยอด หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นสอง
สองดีจังเลยกู
เป็นสาม ของครบก็พอแล้วตอนนี้ เยี่ยมไม่ครบ
เฮ้อ
เกียร์สามหายไปอีกแล้ว
แก้ทางแก้ทางแก้ทาง จะแก้ทาง
ดูบาจะจีอสิกับรอยอนไม่ได้นะ
เฮ้อ
มือน้อยแล้วก็โดนเขาโถมแล้วก็ตายเลย ตายเลยนี่ ก็ช่องก็จะล้างมา4 วันแล้วก็ต้องรีบถ่ายนะ
ติดเรียนติดเรียน
<laughs> ไม่เรียน <laughs> ไม่ว่างคุยเร็ว
เฮ้อถ่ายขึ้นมือไหมครับ
ไม่ขึ้น
ดอ ดอไลท์ตีเลยฮิตมีสกิล
อีกอะ
ฮิตเปิด10หาอันใหม่
เอาเลย
อันใหม่ไม่ต้องหาแล้วขึ้นมือให้กูเลย
อายุเกดิตคุณได้รับแล้ว
3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มี
ไม่เจอหรอก ไม่มีหรอกสวย
เพิ่มโซ่เพิ่มโซ่
ยอดเยี่ยม
เอเธอร์เลย
จะรอ จะได้ชิ้นละหน่วยไหมเนี่ย รอย่อนเหรอฮะรอย่อนเหรอ ฮะไอ้
เอามา ปล่อย ปล่อย
เกียร์สามไปไหน
รอ นะตัวไลท์เลยทีนี้ สกิลเมื่อลงมา หา7,000มาต่อตูด
ต้องต่อตูดด้วยโชว์อันไม้ก่อนดิ
ฮะ
โชว์อันไม้ก่อน
ก็มีอยู่
เออโชว์แค่นั้นแหละโชว์แล้วก็ได้รับ มัน
แล้วก็หา7,000มาต่อตูด
ใช่เลี้ยว ไม่ไหว
เตะข้าง
เอ้ยข้างเออปล่อยก็ได้วะ อายสวย ข้างเหรอมาใหม่
ฮะ
5,000 5,000 10,000
ปล่อย
ขี
ที่พลัง
จบ
ตัว
GS คุ้มละ แต่คุณจะไม่สามารถ Strike Generation ได้เข้าเลย2ไดไปขี่มา
แวน
เยี่ยม จบนะ
แพ้แล้ว
เหรอวะ เอ้ยไม่ต้องจีว่ะไม่ต้องจี รีสิตนี่ว่ะ
อืม
หนักเป็นจริง สไตล์ มือน้อยใช่ไหมอ่ะ
อืม
เอาให้น้อยไปเลย ยัง เอาสกิล
ตัวไง
อ๋อยังไง
ตัวนี้ตีไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
แวนไม่เบฟ
ฮะ
แวนพี่ไม่เบฟ
ไม่มันก็
แวนพี่กันบอกว่าแวนต้องติดเทคเบฟถึงจะตีได้
อ๋ออ่ะโอเค แล้ววะ คาร์ดิเดียวความสามารถเว็บยูนิตสมมติไม่เล่นแม่งละ เขาสกิลอันสิ่งนี้ไม่ตีนะอันนี้ตีไปสกิลมาได้อีกยัดไป บวกเมสสึ3บวกกับตัวนี้3,000ไป แล้วก็คาร์ดบัส1ของเมสของยิงไป ของเมสสึดีกว่าของเมสสึไม่ยิง กิสลีดอ60,000ต่อตูดไป ตี
ที่พลัง
31ดอ
ปล่อย
จบไวเนาะตาที่แล้วก็จบไวนะฮะ
ฮิว <laughs> พลิกสองลูกกันนะแวนอยู่2-1
2-1อ่ะ16 17 18 19 20 21 22 23 23จบ
เสร็จ รอ <laughs> ใส่
แย่จริง แต่ PG กูว่าทำให้มันไม่ฮิตได้ไง ตอนนี้แค่อยู่ให้รอดก็พอ
ใส่สกิลหาเบฟ
มีเบส แต่ยังไม่เจน4ยังไม่ตายหรอก
ไปนั่งเทิร์นแล้วเจอผมดิ
เหรอวะ
มือเท่าไหร่อะ
7สไตรมานได้ใบเดียว
หรอ เออเนาะ กล่าวว่าไม่ได้ละ
Final turn ว่ะเขาเอาสุไลมานมาฆ่าผมเลย
สกิลสุดไลมาน
เบรฟบวกคี
ถ้าตีกาดใบเดียวถือว่าฮิต
ว้าว2ใบดิ
เบฟบวก2,000
เฮ้ยทำไมเสียงกล้อง
1,000 1,000
ไม่ต้องบวกหรอกจำไปว่ามันยืน 8,000 ก็พอ
ชนะบวก4,000
เออ ลูกเต๋าใหญ่เนี่ยมองชัดดี
ไอ้นี่
สุไลมาน
สกิลนี่
เบรฟ
เบฟบวก3,000
ตีแวนเข้า
เบฟบวก5,000
ตีแวนเข้า
16ขอมือ2ใบ2ขีด ขอการ์ด2 ใบ
16 มี1เวฟนะ16ขอมือ2ใบอากาศแล้วก็เซฟด้วยเมสสึ
สุดได้มันตี
เท่าไหร่
12 21
21ขอหมื่นอีกแล้วเว้ยเอาหมื่นไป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 หมื่น
สกิล บาสหาเบฟ
เฮ้ยเขาเวฟต่อว่ะ ก็มาที
17,000 18,000
ปล่อย
สกิล หาเบฟมือเท่าไหร่
5หลอดก็พอ เฮ้ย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 เบรฟ
สกิลนี่เบฟ บวกเท่าไหร่วะ55 25บวก25 32
เอ้ย32ทีเดียวเนาะ
เอ้ยไม่ใช่22ดิ เออไม่ปล่อยแล้ว26
ก็ปล่อย
33 38
Perfect Guard เดี๋ยวรับอะไรดีวะทิ้งนี่กันนะไม่เล่นมาก
สแตนมาสแตนมี5 สแตน พลังข้างนี้
โอ้ยทีเดียวเนาะ ปล่อย
19สกิล ไม่ใช่ once per turn นะ ไม่ใช่ skill once per turn ต่างหากล่ะ
เบฟเปล่า
ฮะกระเบียบแล้วมือสามใบเองเนี่ย
สี่
ฮะ
สี่มึงดูดีๆมือมึงมีสี่
skill สุไลมานทิ้งมือไปแล้วใบหนึ่ง เมื่อวันตี
อ่า
เกียร์ที่หมาย
ตรงไหนวะ
ก็ skill สุไลมานเมื่อตีบาสทิ้งมือผมลืมทิ้ง
โอ้
อ่ะตีเลย อะไร12 16ขอการ์ดสองใบ
16
เพื่อ skill บาสทิ้งมือ มันจะเป็นตัวใครหรอกนะ
ไฟนั้นหิวนะมึง หมดเถอะ จริงเหรอวะ
ไม่ skill สุไลมานทิ้งมือ
เปล่าไม่ถึงไอ้นี่
ยังไม่หมดนี่หว่าเมื่อกี้การ์ดติดพื้น เอิก
จบแล้ว
16
เออตาย เกมไวยังวะ
one strike one kill อีกแล้ว